สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊คโอภาสนะครับโรงเรียนกวดวิชาโอภาสที่อยู่ปากซอยเพชรเกษม81หนองแขมกรุงเทพนะครับ วันนี้จะมีผลงานลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับที่เขาสอบติดข้อเขียนทั้งสองสนามนะครับเดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิพัฒน์ บำรุงภักดีครับ
ครับจบม.6 จากโรงเรียนเลยนะฮะ
สมุทรสาครบูรณะครับ
ครับ น้องชื่อเล่นน้องครีมใช่ไหมฮะ
ครับ
น้องครีมมีผลงานสนามแรกคือโรงเรียนอะไรครับ
ช่างฝีมือทหารครับ
ครับแล้วก็สนามที่สองครับ
จ่าทหารเรือครับ
โรงเรียนจ่าทหารเรือนะครับน้องครีมสอบติดข้อเขียนทั้งสองสนามเลยนี่ก็ เป็นการพิสูจน์ได้ว่าการเรียนกับ สถาบันของอาจารย์เนี่ยวิชาแน่นไหมครับ
แน่นครับ
ครับนำไปประยุกต์ใช้นี่ได้จริงไหมฮะ
ได้จริง
ครับไหนลองบอกน้องๆหน่อยครับว่ามีเทคนิคอย่างไร ในการเรียนที่นี่ครับ
ก็กลับไปก็อ่านทบทวนบทเรียนครับที่อาจารย์สอนครับ
ครับ ครับ แล้วก็ยังไงอีกครับ ฝึกทำโจทย์
ครับฝึกทำโจทย์แบบเก่าๆครับ
ครับ ครับแล้วก็พวกวิชาภาษาอังกฤษก็มีครูมาช่วยสอนอยู่ใช่ไหมฮะครับแล้ว วิชาที่ครูได้ถ่ายทอดไปไม่ว่าคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยและสังคมนั้น ก็คือน้องครีมรับรองได้ว่ามันใช้ได้จริงใช่ไหมครับ
ครับใช้จริง
ครับก็คือเราก็จะมีผลงานปี 2558 นี้คือสอบติดข้อเขียนทั้งสองสนาม
ครับ
ครับก็ขอให้น้องครีมไปเตรียมตัวเรื่องพละนะครับให้ไปวิ่งหรือว่ายน้ำหรือการออกกำลังกายแล้วก็เตรียมตัวเรื่องสัมภาษณ์นะครับก็ขอให้ น้องครีมได้ตอนนี้ได้ตัวจริงของโรงเรียนช่างฝีมือทหารแล้วใช่ไหมฮะ ก็ขอให้ได้ตัวจริงของโรงเรียน จ่าทหารเรือหรือโรงเรียนชุมพลทหารเรือในปี 2558 นี้นะครับ
ก็
ครับเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายครับ
โรงเรียนมันก็จ่ายโรงเรียนจบแล้ว
มีอะไรจะฝากน้องๆไหมฮะคำถามสุดท้าย
ไม่ได้รับราชการเลยสักปีละ
ก็ให้น้องๆอ่าน
ก็
ทำโจทย์ครับ
แต่ว่าเขาจ่ายเงินเดือนเลยพี่ก็ไม่แพง
ครับ ครับ ก็คือหัวใจเลยใช่ไหมฮะโอเคครับสวัสดีครับ
เดือนไม่แพง แทนเงินด้วย